อ้าวไหน อ้าวไหนว่าเปลืออะไร
ไหนครับ
อ่า
ตู้ไปไหมเดี๋ยว
โทรไปครับ
เออถึง เนี่ยผมมาเลยให้แล้ว
อ่าถึงที่นี่ดำเนินการอะไรบ้างเปลือมั่งเลยไหม
ทำการไม่เปลือก
แน่ที่มานี่ดำเนินการอะไรมั่งเลยไหม
เนี่ยผมไปให้แล้ว เลยไปแจ้งความไหมไปแจ้งเดี๋ยวไปกับผม
อ่าเดี๋ยวผมไปแจ้งความได้กันนั่น
อ่าได้ไปแจ้งความไหม
อ่าเดี๋ยวผมไปแจ้งความได้อ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวไปลงไปลงประจำวันไปลงพักก็ได้ครับ
อ่าถ้าลงประจำวันไม่ต้องครับ
อ่าไปแจ้งความเลยครับ
ถ้าดำถ้าแจ้งความคือดำเนินคดีดีวะ
โอเคครับ
ดำเนินคดีดีวะคือมันมันสามารถเข้าค่ายในเรื่องของอะไรก่อกวน
เอาเป็น
เสียงรบกวนอะไรแบบเนี้ยมันเข้าค่ายอยู่
อ่า
ออกมาแล้วเป็นออกแล้ว
เดี๋ยวปอบร้อยเวียนวะปอบร้อยเวียนเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันนะดำเนินคดี
แนะนำให้ไปแจ้งความที่สภเลย
อ่าถ้าถ้าดำเนินคดีได้โอเคครับไม่มีปัญหาครับเพราะมันมันมันพอที่จะเป็นเป็นมูลคดีอยู่
อืม
อ่าครับ
ได้ได้ได้ ไปเดี๋ยวทำงานคุ้มไปกันนะ
อ่าเดี๋ยวสักประมาณสักก่อนก่อนเที่ยงนี่วะว่าผมต้องออกเข้าไปทางโซนหลังงูด้วยกันครับผมไปตุลาที่อื่นด้วย
แจ้งความที่สภ
ประจำวันว่าอันไหน
อ่า แต่ผมไม่บันทึกประจำวันนะเอาแจ้งความดำเนินคดีเลย
อ่าได้ได้เดี๋ยวคุยคุยกับร้อยเวรเลย
ครับผม อ่าครับผมได้ได้พอถ้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันก็คือจบแค่นั้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า
โอเคเอา
อ่าครับผม
กันนะ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอเคครับโอเคครับครับไม่ปือครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ผมมาแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่นเรา ได้ได้ ไม่มีเสียงดังกันมีเสียงดังผมใส่จัดการให้
อ่า อ่าโอเคพอตอนนี้ต้นมามันไม่มีสักหนังล่ะ
อ๋อได้ได้
อ่า โอเค
ครับครับ
โอเคโอเคครับผมครับผม